ขอต้อนรับเข้าสู่เกม ROC Arena of Corruption สังเวียนแห่งการทุจริต ณ บัดนี้ ฮีโร่ของคุณจะต้องป้องกันป้อมจากฝ่ายโกง เพื่อไม่ให้พวกมันเข้ามาทุจริตในเมืองของคุณได้ ระวัง ฝ่ายโกงมักจะมาพร้อม skill ที่ฮีโร่ฝั่งคุณคาดไม่ถึง เงินใต้โต๊ะสะกดจิต คลื่นเสียงฉ้อฉล Corruption Tornado เมื่อฮีโร่ต้านไม่ได้ เมืองของคุณก็ถูกการทุจริตครอบงำ Game Over Game Over จะกดเริ่มใหม่กี่ครั้งก็ได้ แต่ถ้าเกมเมื่อสักครู่เป็นเรื่องจริง รู้ไหมครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้าทั้งเมืองเต็มไปด้วยการทุจริต 1. เบียดเบียนกัน 2. ความไม่เป็นธรรมในสังคม 3. เอาของส่วนรวมเป็นของตนเอง 4. การบังคับใช้กฎหมายอ่อนแอ 5. สังคม เศรษฐกิจ การเมืองเสียหาย 6. ประชาชนโดยทั่วไปเดือดร้อน สิ่งที่น่ากลัวในความเป็นจริงคือ ความเสียหายที่เกิดจากการทุจริต จะส่งผลยาวนาน ไม่อาจกดปุ่มรีสตาร์ทใหม่บ่อยๆได้เหมือนในเกม ถึงเวลาที่คนไทยทุกคนต้องเป็นฮีโร่ต้านโกงได้ด้วยพลังความกล้าหาญจากวัคซีนต้านทุจริตที่มีอยู่ในใจทุกคน ไม่ยอม ไม่ทน ไม่เฉย มาร่วมกันคนละไม้คนละมือ ปลุกจิตสำนึกคนไทยต้านทุจริต อย่าให้ฮีโร่ฝ่ายโกงตีป้อมเข้ามาในเมืองของเราได้นะครับ